เธอคือต้นแบบของคำว่า สวยแต่โคตรอันตราย เฟรย่า เทพหญิงแห่งความรัก ความปรารถนา และเวทมนต์ในตำนานนอร์ส แต่เธอไม่ใช่แค่เทพสวย เธอเป็นนักรบที่ยืนแถวหน้าในสงคราม และยังเป็นผู้ใช้เวทมนต์ลึกที่สุดในจักรวาลเทพ เธอมีม้าเดินทางระหว่างโลก และเสื้อคลุมขนนกที่ทำให้เธอบินได้ระหว่างมิติ เมื่อสงครามเกิด ครึ่งหนึ่งของนักรบที่ตายไม่ได้ไปวันฮัลล่า แต่ไปหาเฟรย่า เพราะเธอเลือกว่าใครคู่ควรกับโลกหลังความตายแบบงดงามและทรงพลัง และในโลกที่เทพยังต้องฆ่ากันเอง เธอคือผู้หญิงที่ใครก็ไม่กล้าประมาท กดติดตามถ้าคนพร้อมจะเจอเทพหญิงที่หวานนอกดิบใน
Myth World one oh one.